มาแล้วมาปั่นปั่นมา ไปปั่นไง อึ๊บอึ๊บ <laughs> อ่าอึ๊บอึ๊บเออ เออไงเราเอางี้ก็ได้อ่าใส่หมวกใส่หมวกไว้ เพื่อความปลอดภัย อ้าวอึ๊บอึ๊บมา <laughs> อ่าอึ๊บมาดิ เอาแล้ว แล้วมา เมื่อกี้ยังมาอยู่เลย น้อง เอาอึ๊บมาเร็ว อ่าอึ๊บอึ๊บน่ะได้มาแล้วน่ะ เออมามามาลงมาเออ เก่งมาก เอาไปต่อยต่อยไป เอาต่อยต่อยต่อยนู่นนู่นต่อยนู่น ต่อยกับเล็กนู่น เอาต่อยต่อย เอาต่อยไป ต่อยดิไปดึงเขาขาด ไม่ดึง <laughs> ต่อยต่อยเลย นะไปดึงเขาขาดสิ เอาถอดหมวกถอดหมวกเออ
เอา
Happy birthday
To you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you ไอ้พึ่ง
จะกินแล้ว
Day to you.
จะกินแล้ว
Day
to you น่าสงสาร
เอา
เอากิน อ้าวคนละอันก่อนอ้าว
เอาข้างบนก่อนไปเดี๋ยวมันจะล้ม
ไอพิมพ์มาข้างบนนู่น อืม อ้าวแล้วตาไปปื้มกินได้ไม่มีใครเขาเป่าหรอก เออก็ไม่มีก็จะได้ไม่ว่าเป่าหลายคนไม่กิน
หนูกินไหม
อ่ะหนูกินเอาสิหยิบกินลูก
เอาหยิบเอา
ไปกินเลย
หนูกินหนูกินนะ
เอาถ้าพิมพ์เอาไหมเอาถึงไหมเอาหยิบ
อ่ะถ้าพิมพ์มาไปอันหนึ่ง
เอาปื้อเอ้ยเติ้ล เอา
เต้นกินลูกซูชิไงโอ้โหพี่ชมอุตส่าห์ทำมาเนี่ย
แต่เติ้ลเติ้ลไม่ค่อยชอบกินซูชิ
เหรอ
เอาถ้วยรองไหม
เออ อ่ะถือไว้ บังได้แล้วมั้งแค่ก็พอ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday
เอาเป่าเสียงหน่อยเร็ว To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
รอบหนึ่ง
Happy birthday to you. ไม่เห็นกินเลย
เอา
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อธิษฐานก่อน
เข้ามาในบ้านนี้แล้ว
อธิษฐานก่อนค่ะ
บิวนี่ไม่ต้องบอกเลยอธิษฐาน
แม่มันมองหน้าแม่
อ่าเอาเลย
อันนี้มาร้องเพลงมาเล่น
ขอไม่ดำนะ
เย้
โอ้
ไปไหนกันคะ กลับบ้าน โอเค ใครดื้อ ใครดื้อคะ ใครดื้อคะ แล้วใส่สูตรแล้วใส่สูตรดิ เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม เยี่ยมเยี่ยมมาทางนี้ มาทางนี้ โอเค เราลอตเตอรี่นะ
เร็ว
มีอาการยังไม่สิบถึงเลย
ต่อเข้าที่ลูกต่อเลโก้ค่ะเดี๋ยวย่าล้างให้อีก เดี๋ยวย่าไปเอาน้ำยามาแช่ อ๋อ เสื้อชอบเหรอ เดี๋ยวให้แม่ซื้อให้ลูก จ้า น้องต่อเลโก้ได้เดี๋ยวย่าไปเลือกมาให้ แล้วย่าจะไปแช่น้ำยานะคะ โอเคไหมเนี่ยไปเลือกอีก พี่แทนไม่ว่าหรอก โอเคป่ะคะ โอเค
นี่มันคือแก๊ส
อ๋อเหรออืม กินคูให้หมดป่ะล่ะ
นี่คูเปล่า
เหรอกินเหนียวไปตั้งเยอะแล้วต้องกินคูด้วยดิเอามา โอเคไหม โอเคก่อน
นี่
โอเคอ่า อ่ะต่อค่ะ อะไรล้อรถมาอยู่ไหนล้อรถเอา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 เลโก้ไปเกาขาเดี๋ยวมันก็แทงเจ็บบอก แค่นี้นะย่าจะไปเอาหาตะกร้ามาใส่ให้ใหม่